สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าตังพระเครื่องครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับของ ป๋าตังพระเครื่องนะครับ ได้ มารีวิวนะครับพระเครื่องให้ FC ได้ชมนะครับ ก็ งดโลกสวยงดดราม่านะครับ ก็ รีวิวให้ชมนะครับหรือว่าใครสนใจก็ แอดไลน์มานะครับ ตามที่ ให้ไว้บนหน้าจอนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นพระที่เรา ได้เช่ามานะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับที่ ดังๆอยู่นี่ครับมีก็มีนะครับเนี่ย ศิษย์ทบสร้างนะครับ เป็นเนื้อชุบทองนะครับสวยๆพัดจด ด้วยนะครับ อัมปาก้านะครับ สวยๆนะครับ เนี่ยมาก้าลงยาแดงนะครับ ลงยาข้างหลังด้วยนะครับ มีเยอะนะครับ มีเนื้อเงินด้วย นะครับ หายังไม่เจอ นะครับอันนี้เป็น ไม่ตัดปีก ทองทิพย์ไม่ตัดปีกนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้เป็นลงยาฟ้าข้างหลัง หน้าหลังเลยนะครับลงยา จีวรนะครับ สวยนะครับ นี่เป็น เงินนะครับ ลงยาจีวรนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาจีวรนะครับ ศิษย์ทบสร้างถวายนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ นี่เป็นรุ่น เสมานะครับสิงห์พันล้าน ลายธงชาตินะครับ เนื้อทองทิพย์ลายธงชาตินะครับ นี่เป็น ศิษย์ทบสร้างถวายนะครับเนี่ย เนื้อมหาชนวนไม่ตัดปีกตอกโคตร9 รอบ สวยนะครับสวย นะครับ ส่วนนี้เป็น แปะลงสีเนื้อเงินนะครับ ลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ นี่เป็น แปดริ้ว สร้างนะครับฟ้าประทานทรัพย์นะครับแปะลงสีรุ่น ฟ้าประทานทรัพย์นะครับ วัดอุภัยติการามนะครับ จำปะกงนะครับบางปะกงนะไอ จำปะกง แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ สร้างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ กระไหลทองลงยาพื้นเหลือง บนเขียวขอบแดงเสื้อสีน้ำเงินนะครับ สวยมากนะครับเหรียญสวยมาก นะครับ สร้าง น้อยมองแล้วสร้างน้อย นะครับ อย่างเนื้อเงินเนี่ยว่าผมจำไม่ผิดแล้วไม่ถึง50เหรียญ เนื้อลงยาม168เหรียญนะแต่ละรายการนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญเงินนะครับ หลวงพ่อพัด ยิ้มทวีทรัพย์ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมยิ้มทวีทรัพย์ ลงยาแน่นปึ๊กเลยสวย นะครับ นี่ผมไปอัดกรอบมานะครับแปะลงสีนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ สวย หมายเลข50นะครับ นวะหน้ากากเงินนะครับ สุดยอดมาก นี่เป็น ศิษย์ทบสร้างถวายเหมือนกันนะครับหลวงพ่อพัด ตองสอง นะครับเหรียญเนี่ย เลขโค้ดตองสอง นะครับ นี่มาใหม่ เนื้อปีกเครื่องบิน รวยปลดหนี้หลวงพ่อพัดปุญญากาโม ลงยาเต็มสูบเลยครับเนื้อเปลือกปีกเครื่องบิน นะครับ ตอนนี้เป็น เนื้อสัตตะหรือเนื้ออะไรผมไม่ทราบนะครับ แต่น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินสวยนะครับเนื้อนวะเนื้อ อัลปาก้าสวยทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ตามมาเพราะว่า ไปลุ้นเนื้อกับเขาไว้อยู่นะครับ ส่วนนี้เป็นปิดตา มหาอุดหลวงพ่อพัดเนื้อเงินนะครับ หมายเลข11นะครับ หมายเลข11 นี่เป็น เนื้อเงิน หลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร นั่งพานนะครับ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับ เป็น หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับแต่ไป ชุบทองไว้นะครับมงคลบารมี ปี57นะครับแล้วก็เลี่ยมทองนะครับ สีดังทองเลยครับ นี่เป็นทองไมคอน ปี25008นะครับ หลวงพ่อลีวัดอโศการาม รับประกันแท้ 1000% นะครับ นี่นะครับสวยครับ ส่วนตรงนี้เป็นหลวงพ่อคูณปี22ออกวัดตลาดแก่นะครับ นี่ก็เป็น เหรียญ สร้าง วิหารเทพวิทยาคมนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาชมพูกับลงยาฟ้านะครับ เนื้อเงินนะครับ มี2เหรียญนะครับ ชมเยอะเยอะ นี่ก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อเงินนะครับ ประมาณปี55นะครับ เนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับ เนื้อเงิน นี่ก็เป็นพระ ที่ลุ้นเนื้อมานะครับ ยิ้มทวีทรัพย์ สีม่วงลงยาม่วง ก็สวยนะครับ ไม่แพงครับพวกนี้ไม่แพง นี่ก็เป็น มงคลเอราวัณ99น่าจะเป็น หน้าทอง แต่ มีตอกกรรมการด้วยนะครับ นี่ ไม่โฟกัสเลย ไม่เห็นนะครับไม่เห็น แต่ ออกมาชมข้างนอกเห็นนะครับ เขียนว่ากรรมการนะครับ หมายเลข269นะครับ มงคลเอราวัณน่าจะเป็นหน้าทองทิพย์หรือหน้าทองคำไม่ทราบ นะครับ สวยครับ นี่ก็เป็นรวยรุ่งเรืองนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ลง YouTube ให้ชมในคลิปต่อไปนะครับ กด ไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ป๋าตังพระเครื่องด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ